มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดย นายวิเชียร เตชะไพบูลย์ประธานกรรมการมูลนิธิ เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายวิชิตชินวงศ์วรกุล รองประธานกรรมการ นางสิริกุลโอภาสวงศ์กรรมการและเลขาธิการ นายจารุรัตน์คุทัฏฐานนท์กรรมการและเหรัญญิก และคณะกรรมการมูลนิธิ ร่วมในพิธีมอบชุดของขวัญวันเด็ก ประกอบด้วยสมุดดินสอไม้บรรทัดและกระปุกออมสิน เป็นของขวัญให้กับนักเรียนในเขตกรุงเทพและปริมณฑล โดยมีผู้แทนโรงเรียนเป็นผู้รับมอบ ณ ลานสำนักงานมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งพลับพลาไชยกรุงเทพมหานคร รวมทั้งยังจัดให้มีการส่งชุดของขวัญวันเด็กของมูลนิธิ เพื่อมอบให้กับเยาวชนในส่วนภูมิภาค ผ่านหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศ รวมจำนวนของขวัญวันเด็กที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งให้กับเยาวชนเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 ทั้งสิ้น 900,000 ชุด คิดเป็นมูลค่ากว่า 23 ล้าน4แสนบาทถ้วน และในวันพฤหัสที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2567 มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเข้าพบกับนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อมอบของขวัญวันเด็กสำหรับนำไปแจกจ่ายแก่เด็กและเยาวชนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ห้องรับรองตึกนารีสโมสรทำเนียบรัฐบาล นายวิเชียร เตชะไพบูลย์ประธานกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเผยว่า การให้ของขวัญวันเด็กเป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักที่มูลนิธิได้จัดทำต่อเนื่องมาเป็นเวลา 65 ปี นับตั้งแต่พ.ศ. 2502 ด้วยเด็กดีในวันนี้คือผู้ใหญ่ที่มีคุณค่าและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติไทยในอนาคต รวมทั้งขอส่งความรักความปรารถนาดีให้เด็กๆทุกคน เป็นเด็กดีมีคุณธรรมกตัญญูรู้คุณ พ่อแม่ครูอาจารย์ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเพื่ออนาคตที่ดีของตนเองและประเทศชาติ ดังคำขวัญวันเด็กของท่านนายกรัฐมนตรีประจำพ.ศ. 2567 ที่มอบให้คือ มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างรวมกันสร้างประชาธิปไตย ออส พันลีรายงาน
ครับมาจากโรงเรียนสามเสนนอกนะครับประชาราษฎร์อนุกูลเขตดินแดงครับก็มาที่มวยที่นี่หลายครั้งแล้วครับหลายปีแล้วก็รู้สึกว่าได้รับเกียรติแล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ว่า เมตตาเอ็นดูเด็กๆที่เป็นอนาคตของชาติต่อไปนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากโรงเรียนสุโขทัยค่ะ สำนักงานเขตดุสิต ปีนี้เป็นปีแรกที่พวกหนูได้มาค่ะ รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วย หนูได้ของขวัญด้วยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ